สวัสดีค่ะทุกคนอีเวนนะคะเพื่อนๆมีอาการเหล่านี้หรือเปล่าคะพวกปวดหัวบ่อยนะคะหงุดหงิดง่าย นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ ปวดหลังปวดเมื่อยตามข้อตามตัวต่างๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบมีกลิ่นปากนะคะเริ่มแบบเป็นร้อนในบ่อยนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะจะบอกว่ามันมาจากผลของการที่ลำไส้ของเรามีสารพิษเยอะนะคะ ซึ่งเราควรต้องเริ่มทำการ Detox ได้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็เลยมีอาหารเสริมนะคะ ที่ทานอยู่เป็นประจำเนี่ยจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถ Detox ลำไส้เองได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็เมื่อทานเป็นประจำแล้วเนี่ยสุขภาพลำไส้ของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งทานอยู่แล้วนะ แล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะผลิตภัณฑ์ที่ว่านะคะก็คือตัวนี้เลยชื่อ นี่นะคะ Verena Fiberlax นั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นรส มะนาวกับเลมอนนะคะ ตามชื่อของเขาเลยนะคะ Fiberlax ค่ะ ก็จะมีไฟเบอร์นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกวิตามินรวม 8 ชนิดค่ะ มีวิตามิน A E C นะคะ เป็นวิตามินเพื่อนบ้าน มุกอะไร แล้วก็จะมี mixed fruit นะคะ หรือว่าเป็นผลไม้รวมต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้จะมีเรียกว่าพรีไบโอติกค่ะ ซึ่งจะเป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้ของเราที่ชื่อว่าโปรไบโอติกนะคะ ตัวนั้นเนี่ยก็จะช่วยทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองจ้าก็จะมีวิตามิน A นะคะ ช่วยในการมองเห็นวิตามิน B2 B7 เนี่ยก็ช่วยระบบเผาผลาญของร่างกายนะ วิตามิน C วิตามิน E นะคะ พวกนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสนะคะ จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน B3 B5 นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะช่วยในการเผาผลาญไขมันนะคะ ช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์นะคะ แล้วก็จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล แล้วก็จะมีวิตามิน B12 นะคะ ก็ช่วยในการบำรุงการทำงานของระบบประสาทและสมอง แล้วก็จะได้ไม่เอ่อไม่มึนไม่เบลอกันนะคะ ที่สำคัญนะคะในไฟเบอร์แลกในตามชื่อแน่นอนว่าต้องมีไฟเบอร์ค่ะ เขาจะมีไฟเบอร์ทั้งสองอย่างเลยนะคะ คือว่าจะมีแบบที่ละลายน้ำได้กับที่ละลายน้ำไม่ได้นะคะไอส่วนที่มันละลายน้ำไม่ได้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะไม่ละลายน้ำไง <laughs> ถูกไหมมันก็จะเข้าไปในร่างกายของเรานะคะ มัน พอลงไปแล้วเนี่ยร่างกายของเราจะไม่ย่อยแล้วก็ไม่ดูดซึมนะคะแล้วมันเข้าไปทำอะไร มันจะเข้าไปแบบพองตัวขึ้นนะคะทำให้เราแบบรู้สึกอิ่มนะ พองตัวขึ้นพองตัวขึ้นใช่ไหม และมันก็จะไปเพิ่มมวลของอุจจิของเรานะคะ ให้แบบมีการขับถ่ายที่ง่ายที่คล่องขึ้นนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่มันละลายน้ำเนี่ยแน่นอนว่าพอลงไปเจอน้ำอะไรพวกนี้มันก็จะละลายน้ำนะคะ แล้วมันจะไปเพิ่มความหนืดค่ะ ซึ่งไอ้ความหนืดอันนี้นี่นะคะ พอมันที่มันหนืดลงไปใช่ไหมพอเข้าไปในลำไส้ปุ๊บมันก็จะไปดูดซับพวกสารพิษต่างๆ หรือว่าพวกแบบตะกอนที่มันสิ่งสกปรกที่มันอยู่ตามผนังลำไส้ของเราเนี้ย มันก็จะไปดูดซับมานะคะ แล้วมันก็จะเวลาที่มันเคลื่อนตัวตามลำไส้อะมันก็จะเหมือนฟองน้ำมาที่ค่อยๆเช็ด หรือว่าค่อยๆดูดซับสารพิษที่มันอยู่ตามผนังลำไส้ของเราเนี่ยเราก็ออกมากับอุจจาระก็เลยจะเป็นการ Detox ลำไส้ของเราไปในตัว เหมือนกับว่าเป็นการทำความสะอาดลำไส้ด้านในของเรานั่นเอง ส่วนวิธีการกินนะคะง่ายมากๆเลยนะ เราก็แค่ เทน้ำเปล่ามานะคะ ประมาณ 1 แก้วนะ แล้วก็ใส่เจ้าไฟเบอร์แล็กซ์นี้ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แบบน้ำเย็นก็ได้หรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ส่วนมากอีฟจะชอบใช้น้ำธรรมดามากกว่า ไม่ใช่อะไรเพราะว่าตู้เย็นที่บ้านพังนะคะ ตอนนี้ <laughs> ไม่มีน้ำเย็นกินนะ ก็เลยใช้น้ำธรรมดาไปก่อนนะคะก็ชงไป แต่ว่าในน้ำเย็นเนี่ยก็สามารถละลายได้เหมือนกันนะคะ เวลาที่ละลายน้ำแล้วเนี่ยมันจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้กลายเป็น smooth smooth นะคะ มันจะมีแบบผงๆใยๆอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ ก็กินได้นะคะ กินง่ายมากเหมือนเรากินน้ำผักอะไรเงี้ย แต่ว่ารสชาติอร่อยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นรส lime and lemon นะคะ จะเป็นกลิ่นมะนาวมะนาวนิดนึงนะ หอมๆดี แล้วก็หวานๆนะคะแต่ว่านี้เขาไม่ใส่น้ำตาลนะ เขาจะใช้เป็นสารให้ความหวานแทนนะและตัวนี้นะคะเมื่อชงแล้วก็ควรดื่มทันทีนะคะ ไม่ควรทิ้งเอาไว้เพราะว่าถ้าทิ้งเอาไว้เนี่ยมันจะมีความอืดขึ้นมานะคะ มีความฟูมีความหนืดขึ้นมาจากไฟเบอร์นะคะ มันก็จะแบบเป็นเจลเจลอ่ะมันจะดื่มลำบากนะคะ เราจะต้องกินมันเข้าไปเลยให้มันไปฟูในท้องเรานะคะ แล้วมันก็จะได้แบบกวาดพวกสิ่งสกปรกออกไปด้วยนะคะ เมื่อดื่มหมดแก้วแล้วนะคะ แล้วก็ควรจะต้องดื่มน้ำเปล่าตามสัก 1-2 แก้วนะคะ กินไฟเบอร์เนี่ยมันต้องกินน้ำเข้าไปด้วยนะคะ มันถึงจะทำงานได้ดีขึ้นค่ะ สำหรับไฟเบอร์แลกตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่ได้ดูคลิป favorite ของอีฟเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นมาแล้วนะ เพราะว่าอีฟทานมาตลอดเลยนะคะ ก็ทานมาเป็นประจำนะ ตัวนี้นะคะทานแล้วเนี่ยเวลาที่เราตื่นเช้ามามันจะไม่ปวดท้องอะ่ะ อย่างแบบพวก Detox บางตัวที่อีฟกินอะไรเงี้ย ตื่นเช้ามาแบบปวดท้องมาก ปวดแบบ ฉันจะต้องเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้แบบใครห้ามมาเข้าก่อนฉันเด็ดขาดอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ตัวนี้ตื่นเช้ามาก็ยังไม่ปวดท้อง พอเราดื่มน้ำเข้าไปกินอาหารเช้าเข้าไปเนี่ย มันก็จะเริ่มมาแหละ เริ่มมาแบบเฮ้ยต้องเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะขับถ่ายออกมานะคะ ซึ่งมันคล่องขึ้น <laughs> สะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็แบบอุจี้เนี่ยมันมีความนิ่มนะคะ มันถ่ายสบายถ่ายคล่องนะ แล้วก็รสชาติมันกินง่ายนะคะ เมื่อกี้พูดเรื่องอุจี้แล้วก็มาพูดเรื่องกิน <laughs> รสชาติมันกินง่ายแล้วก็ไม่เหม็นผักไม่เหม็นเขียวอะไรเงี้ยอีบ้าตัวนี้มันดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรากินผักใช่ป่ะ เราเป็นคนกินผักทุกอย่างนะคะ แต่ว่าอีฟไม่ค่อยได้กินผลไม้นะคะ ซึ่งในผลไม้เนี่ยมันจะมีวิตามินเยอะใช่ป่ะ การที่เราไม่ค่อยได้กินผลไม้เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าจะขาดพวกวิตามินบางอย่างไปอะไรนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็มีแบบพวกผลไม้รวมอะไรอย่างเงี้ย พวกส้มแอปเปิลสับปะรดแครอทอะไรพวกนี้นะคะ ก็มันก็จะช่วยเสริมวิตามินให้กับร่างกายอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็กินแล้วก็รู้สึกดีค่ะ แบบดีกว่าไม่ได้กินอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเลิกกินแล้วจะไม่ถ่ายไหม ก็ไม่เป็นนะ พอเหมือนกับว่ากินไปสักพักหนึ่งให้ร่างกายมันชินอะไรเงี้ย พอร่างกายมันชินกับที่ว่าเฮ้ยหลังอาหารเช้าแล้วต้องถ่ายทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็จะทำติดเป็นนิสัยไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่อีฟเครียดนอนน้อย แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยได้กินผักนะคะ ไม่ค่อยได้กินผลไม้แล้วพวกเนี้ย ช่วงนั้นเนี่ยมาแหละจะท้องผูกนะคะ ก็จะหยิบตัวนี้มากินสัก วันหนึ่งก็เริ่มเห็นผลแล้วว่าออกง่ายขึ้นนะคะสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะเห็นผลดีแล้วว่าการขับถ่ายของเรามันเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะซึ่งตัวนี้นะคะว่าคนที่มีปัญหาพวกระบบลำไส้การขับถ่ายหรือว่าขับถ่ายไม่เป็นเวลานะคะพวกแบบมีปัญหาการขับถ่ายพวกนี้อีว่าควรกินนะเพราะว่าเวลาที่เราแก่ไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบโรคมะเร็งลำไส้อะเป็นกันเยอะมากนะเพราะว่ามาจากการที่ไม่ขับถ่ายหรือว่าแบบขับถ่ายไม่เป็นปกติอะไรเงี้ยค่ะแบบร่างกายลำไส้เราอ่ะมันก็จะสะสมพวกสารพิษหรือว่าอะไรเงี้ยเอาไว้หมักหมมไว้ในลำไส้มันก็เลยจะทำให้เราเกิดโรคต่างๆนะคะซึ่งถ้าเรากินไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการป้องกันได้ค่ะก็จะช่วยลดโอกาสเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะอุ้ยลืมบอกว่าใน1กล่องเขามีทั้งหมด10ซองนะคะจะมี10ซองเล็กแต่ว่าอันนี้อีกกินไปบ้างแล้วนะคะมันก็เลยไม่ครบ10ซองซองหนึ่งก็แค่นี้เองนะคะซองเล็กๆนะพกพาสะดวกกินก่อนอาหารเย็นทำให้อิ่มเร็วขึ้นหรือว่าวันไหนที่ลืมกินก่อนอาหารนะคะก็จะกินหลังอาหารมันจะทำให้เราแบบ อิ่มเลยอะเพราะว่าอีฟเป็นคนที่กินมื้อเย็นเยอะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยแก้ได้ยากมากนะคะเพราะว่ามื้อเย็นแบบแฟนกลับจากทำงานเนี่ยเราก็จะรอใช่ไหมล่ะรอแบบไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนกลางวันอยู่บ้านเนี่ยอีจะไม่ค่อยได้กินข้าวนะคะจะกินมื้อเช้าพร้อมแฟนแล้วก็กลางวันเนี่ยจะทำงานยาวเลยก็จะไม่ค่อยได้กินนะคะแล้วก็ แฟนกลับจากทำงานสัก 4-5 โมงอะไรเงี้ยก็จะเอ้ยกินอะไรกินอะไรหิวแล้วแฟนก็จะหิวเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบว่าเฮ้ยกินมื้อเย็นเยอะนะคะก็จะกินตัวนี้เข้าไปก่อนหรือว่าจะกินหลังอาหารอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ไม่แบบโอ้ยอิ่มอิ่มแบบอิ่มแบบนอนไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆไม่ดีนะอิ่มแล้วก็ควรที่จะมีการออกกำลังกายบ้างนะคะเล็กน้อยซึ่งอันนี้เนี่ยที่บอกว่าควบคุมน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยกินนี้แล้วจะผอมนะคะทุกคนกินแล้วนะคะเราจะต้องมีการดื่มน้ำให้ครบ8แก้วเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอต้องกินอาหารอื่นๆให้มันครบ5หมู่ให้มันได้ไฟเบอร์จากหลากหลายแบบกินอาหารให้หลากหลายอ่ะแล้วก็ต้องมีการออกกำลังกายนะคะมันถึงจะน้ำหนักลดนะไม่ใช่ว่ากินนี้แล้วลดน้ำหนักนะคะคือมันแค่ช่วยควบคุมเฉยๆนะไม่ให้เรากินเยอะเกินไป ถ้าใครสนใจนะคะตัวนี้เขามีเบอร์โทรอยู่นะคะมี call center อยู่เบอร์1607นะคะตรงนี้หรือว่าจะเข้าไปที่แฟนเพจของเขาก็ได้นะคะ Fiberlax จะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างค่ะ โอเคทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆมาบอกกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะวันนี้ไปแล้วค่ะก็อย่าลืมนะคะกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram Evefeemakeup นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ